อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้จมูกของเราดูสั้นเมื่อมองจากหน้าตรงหมอจะมาพูดถึงภาวะ columella หดรั้น หรือติ่งหยดน้ำของจมูกหด จุดนี้เขาเรียกว่า columella ค่ะ ตรงนี้ คนที่มี columella ตรงนี้ยาวก็จะดูจมูกยาว ส่วนคนที่ columella ตรงนี้สั้นหรือว่ากุดขึ้นไปน่ะจะดูจมูกสั้นทันที จากรูปด้านซ้ายจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะ columella หดรั้นทำให้มองหน้าตรงเนี่ยเห็นรูจมูกสั้นนะคะ แล้วก็มองหน้าตรงจะเห็นรูจมูกชัด ส่วนภาพด้านขวาหลังจากแก้ไขจมูกเนี่ยหมอยืด columella ของคนไข้ลงมาจะเห็นว่าจมูกของคนไข้ดูยาวขึ้น ส่วนเมื่อมองจากด้านข้างเนี่ยภาวะ columella หดรั้นเนี่ยจะทำให้ดูจมูกแหว่งแหว่งเห็นปีกจมูกห้อยลงมาได้ชัด ส่วนภาพขวาหลังแก้จมูกเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเรายืด columella ลงมาเนี่ยปีกจมูกจะดูห้อยน้อยลง ภาวะ columella หดรั้นมักจะเกิดจากการทำศัลยกรรม แต่ว่าก็มีบางคนที่เกิดมาเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็มีค่ะ แก้ไขให้ดีขึ้นได้ด้วยการปรับกระดูกอ่อนปลายจมูกเลาะพังผืดและยืด columella ลงมา